ผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยอยู่เกม Roblox นั่นเอง ซึ่งวันนี้เนี่ยพี่จะเล่นแบบอาโดดเรียนกันเองนะผมถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย ขั้นตอนแรกก็ต้องอันนี้ก่อนเลยนะทุกคน อ่ากดตรงเนี้ยอ่า มันคือกิ่ง อ่าเพื่อนอย่าบังสิ มันเป็นกิ่งอะไรสักอย่างเนี่ยเออกดไป กิ่งโรงเรียนดังแล้วก็ต้องรีบหนีนะครับผม รีบหนี อ้าวผ่านแล้ว ผ่านแล้ว เพื่อนมาแล้ว โอ้ยเข้าไปไม่ได้ โอเคเข้ามาแล้วเพื่อนไป ลงไปโอเคไปทางนี้ ต่อโอเค โอเคเราต้องไปตรงนี้สินะ เป็นทางลาวา ลาวา โอเคผมผ่านแล้ว โอเคต้องค่อยๆไป ตามมาเลยเพื่อน ค่อยๆไประวังดูลาวา โอเคผ่านละ แล้วก็ต้องไปตรงนี้สินะ โอเคตอนนี้ก็มา ผ่านละเออมันอยู่ด่าน เลเซอร์แล้วก็ต้องขึ้นไป ฮึบโอ้ไม่ถึง โอ้ยถึงแล้วโอเค ง่ายกว่าที่คิดฮะแล้วก็เข้าท่อ แล้วก็จะเจอท่อระบายน้ำอีกท่อหนึ่งก็ไม่รู้ว่าคือท่ออะไรเหมือนกัน โอเคผ่านแล้ว แล้วก็ไปตรงนี้ เพื่อนหาย โอ้ผ่านแล้วง่ายมาก ง่ายง่าย ไม่ได้ยากอะไรมาก โอเคนะครับผมตอนนี้ก็ผ่านแล้ว ก็โดดไป จะอยู่ในยิมนั่นเองนะยิม ที่ออกกำลังกาย ยิม โอเคผ่านละ ขึ้นไป ขึ้นไป ไม่ยากเท่าไหร่ ปีนมันคืออะไรก็ไม่รู้ โอเคผ่านแล้วแล้วก็ไปตรงนี้ โอเคผ่านแล้ว อันนี้จะเป็นที่กระโดดม้า กระโดดของม้า โอเค แล้วก็ไปข้างนอก โอเคผมตอนนี้ก็ ต้องหลบหลีกไอ้พวกหานี่ ไงเพื่อน my friend ตามมา อื เดินโคตรช้า โอ้ง่ายมาก ง่ายง่าย ผ่านละ ชิวๆก็มีเลเซอร์ด้วยฮะ โอเค นี่คืออะไรอะกด กด โอเคผ่านละไม่ยากมากเท่าไหร่ แล้วก็ขึ้นบันไดไป ไปไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเค มีกับดักหมีด้วย ว้าว กับดักหมี ไม่ยากไงชิวๆเล่นแบบชิวๆสวัสดีเพื่อน ต้องไปห้องไหนวะ ตรงกลางเหรอ ไม่ใช่แฮะ อ้าว เขาว่าจะวิจัยเรื่องอ่า ประตูมิติใช่ประตูมิติ แล้วก็ได้ผสมสารอะไรสักอย่างลงไป เพื่อที่จะทำเป็นประตูมิติซึ่งมันทำได้ไงก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วมันก็ค่อยๆไหลไป ค่อยๆไหลค่อยๆไหลไป แล้วก็กลายเป็นประตูมิติโอ้โห magic magic เวทมนต์ โอ้มันคืออะไรอะไม่รู้ จะไปไหนก็ไม่รู้พาไปต่างโลก พามาต่างโลกแล้วโลกขนมหวาน ขนมหวานสุดแสน แล้วแบบถ่ายคลิปตอนคืนด้วยโอ้ ไม่นะหิวแย่แย่ เฮ้ย gummy bear ใช่ไหม gummy bear gummy bear ไอที่มันเป็นขนม อะไรสักอย่างแหละมันจะแบบ เป็นรูปหมี ใช่รูปหมี แล้วก็มีหลายรสชาติ โอเคอันนี้คืออะไรอ๋อ โอเคไม่ใช่นี้ สีเหลืองล่ะ ไม่ใช่ต้องเป็นสีแดง โอ้ง่ายๆแล้วก็อันกลางโอ้ถูกด้วย มั่วได้ถูกจริง อันนี้คือมัดเมลโล่หรือเปล่า ไม่รู้ ไม่ดีขนมแค่นี้เองอ่ะโอ้ โอ้วันนี้เพื่อโอ้วันนี้ครับคุณครูมีอะไรเหรอ หรือว่าคุณครูจะเจอตัวแล้วนะ ดูหน้าคุณครูนี่สิ โอ้โหเมื่อกี้โดนครูดุ เอาทำไม แล้วก็ต้องขึ้นไปตรงนี้ ท่อ ขวาร้ายซ้ายดี ไปซ้าย เอาทางนี้ทางไหนวะ ทางนี้เหรอ วีเออไม่ใช่เอือไอ ทางนี้หรือเปล่า ต้องไปอีกทาง นี่ไง โอ้ เอาคีย์การ์ด เอาไปเปิดประตู ใช่เปิดประตู แล้วก็มีทางหลบหนีให้ด้วย โอ้ อ๋อ มาทางนี้นี่หว่า ถูกแล้ว โถ่เอ้ย ท่ออะไรอะ ไม่รู้เหมือนกัน โอ๊ย แกจะหนีไปไหนอะ ทำไมอะ จักหนี เอ้ย ไปไม่ได้ อะไรกัน โอ้ ไปได้แล้ว เอือ เอาใหม่ เอาใหม่ เมื่อกี้พลาด โอเค ผ่านแล้ว ง่ายๆแฮะ ไม่ยากเท่าไหร่ เปิดประตู จะจบแล้วแฮะ โอ้โห นี่มันสนามเด็กเล่นนี่นะ โอ้โห แม่งโคตรเสียว จะตกไหมเนี่ย โอ้ ไม่ตกแฮะ ชิงช้า ชิงช้า อึ๊บ โอเค ไม่ยากมาก ไม่ยากมาก อันนี้จะเป็นระวังลื่น มันไม่น่าลื่นนะยังไงวะแล้ว มันดูยังไงมันก็ไม่น่าลื่นอะ <laughs> โอเคผ่านละ ไปไหนต่อ ประตูแน่ๆเลย นี่ไงประตู โอ้โห ที่ไหนวะเนี่ย ดินสอยักษ์ ยางลบยักษ์ แล้วก็อะไรไม่รู้ อันนี้เป็นดินสอสีเหลือง ช่างมาแล้วกัน ไป โอ้โห จะเป็นตู้ล็อกเกอร์ฮะ ฮึบ เจ้า โอเคผ่านละ ไม่ยาก ไม่ยาก ไปนี่แน่เลย โอเค เขาบอกว่าเราต้องหาตู้ล็อกเกอร์สักตู้หนึ่งมันจะมีทางออกเนาะ เรามาดูอันแรกกันเลย แถวแรก ไม่มี ไม่มี ไม่อะ ไม่มี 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 อันที่สองล่ะ ฮึบ ฮึบ เฮ้ย นี่ไง ว้าว ใครมาทำไม่รู้ โอเคไป จะเป็นช่องแอร์ขนาดยักษ์ ฮึบ ฮึบ ยา โอ้โห ผ่านแล้ว รอดตาย นี่คืออะไรอ่ะ โอ้ เลเซอร์เองอันตราย แต่แล้วก็ผ่านอยู่ดี ผ่านอยู่ดีครับน้องๆ เขาบอกว่าให้ว่ายน้ำไป โอเค ว่ายน้ำใช่ไหม ตามท่อ หายใจออกได้ไงวะเนี่ย อ้าวสวัสดีเพื่อน มาทำอะไรแถวนี้ โอ้ เพื่อนนอนอืดตาย เรียบร้อย ผ่านแล้ว เอาไงเพื่อน อึบโอเค ไปตรงนู้น มาทำอะไรตรงนี้เนี่ย โอเค คืออะไรอะ What the เลื่อนไปเงี้ยเหรอ อ๋อระวังลื่น ง่ายๆแฮะ โอ้ย ไป <laughs> ไม่ใช่ อ้าวเปิดสิ เปิด อ้าวทำไมไม่เปิดอ่ะ หรือว่าอะไรอ่ะ ทำไมมันไม่เปิดนะ หรือว่ามันบั๊กอะไร เปิดให้ผมเข้าไป